เมื่อคืนที่ผ่านมาจีนประกาศ ไม่ซื้อ Boeing ที่สั่งไว้ กับสหรัฐ Boeing จริงๆเพิ่งจะผงกหัวฟื้นตัวมาได้จากสถานการณ์โควิด สิบเก้า นะช่วงปี สองพันสิบเก้า ถึง สองพันยี่สิบ คำสั่งซื้อเครื่องบินเนี่ยมันลดลงเพราะว่า มันเดินทางไม่ได้ เพิ่งจะมีคำสั่งซื้อเข้ามาใหม่นะจากจีนก็หลายสิบลำ เมื่อคืนที่ผ่านมารัฐบาลจีนสั่งให้บริษัท การบินของตัวเองนะเอกชนเนี่ยไม่ต้องเอา Boeing แล้ว ทำให้เมื่อคืนหุ้นของ Boeing ตก Boeing shares fall on report that China has halted its delivery as part of trade war เป็นส่วนหนึ่งของสงครามการค้า เพราะฉะนั้นจีนก็เริ่มเล่นกลับแล้วนะปลด สินค้าของสหรัฐไปทีละตัวทีละตัว ซึ่งเป็นสินค้าที่จีนหาทดแทนจากที่อื่นได้ไม่เอา Boeing เอาอะไรก็เอา Airbus แล้วจีนก็มีเครื่องบินที่ตัวเองผลิตได้แต่ว่ายังไม่ได้รับความนิยมยังไม่ค่อยเห็นบินเท่าไหร่ที่ชื่อโคแมก เมื่อวานตอนอยู่ที่เวียดนามเนี่ยสีจิ้นผิงก็พยายามให้เวียดนามสั่งซื้อไอ้เครื่องบินรุ่นนี้แต่คนก็ยังรู้สึกว่าเป็น Boeing หรือ Airbus น่าจะดีกว่าก็ยังไม่สำเร็จในการที่จะนำโคแมกเข้าสู่ตลาดสายการบินพาณิชย์ไม่มีรายงานนะคะว่าพอไม่เอา Boeing แล้วจะไปเอาอะไร เพราะว่าการสั่งซื้อเครื่องบินเนี่ยมันก็ต้องใช้เวลากว่าจะประกอบเสร็จกว่าจะอะไรเสร็จแล้ว Airbus ตรงนี้ก็คงจะยุ่งมากนะเพราะว่าเขาจะหันไปประกอบพวกยุทโธปกรณ์พวกเครื่องบินรบด้วย นี่คือการโต้กลับของจีนซึ่งไพ่ในมือจีนเนี่ยจริงๆมีเยอะกว่า